ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ มาเจอกับบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง ครับ ตามกันต่อครับผม กับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมจะปล่อยชุดฟันธงให้พี่น้องไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมาครับผม ครับ เลือกผิดเหมือนเดิมเนาะพี่น้อง ครับ อ่ะ งวดนี้ครับผม กะคำนวณมาได้หลายชั่วโมงพอสมควรครับพี่น้อง ครับ ถือว่าได้หลายสูตรครับ เทียบเคียงให้แล้วครับผม ครับ ก็คืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดที่ฟังคลิปวิดีโอครับผม ชุดของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ให้เพียงชุดเดียวครับพี่น้อง ครับ มีเวลาฟังกันแน่นอน ครับ สำหรับเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ที่โชคหมานครับผม 42 เนาะครับเนาะ ครับ ถือว่าดวงท่านดีและกะดีใจนำครับพี่น้อง ครับ ที่เลือกให้นะครับเนาะ ชุดนี้งวดก่อนเข้า 77 ครับพี่น้อง ครับ งวดนี้บ่มาเลยครับผม แต่อีกชุดหนึ่งนะครับเนาะ บ่าวแหลมครับ เด่น 4 ครับพี่น้อง ก็บอกให้ฟังอยู่ครับ ตัวที่เป็นห่วงที่สุดก็คือ 42 ครับ เพราะว่าเลข 42 นี่ ครับ ในชุดนั้นมีนะครับเนาะ แล้วบ่าวแหลมก็ตามมาแล้วสองงวดบ่มา มางวดที่ 3 ครับพี่น้อง ครับ ต้องขอกราบประทานอภัยครับผม ครับ แล้วเลขเนาะครับเนาะ ครับ มาเหมือนพี่น้อง FC เห็นนั่นแหละครับ มาเตะดากบ่าวแหลมอีหลีครับ คันพี่น้อง FC เห็นเลขที่บ่าวแหลมลงไว้เนาะครับเนาะ ในงวดก่อนพี่น้องมาถึงสามตัว สองตัว ครับ มาทีหลังอีหลีครับ แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าครับเด็กๆนอนกันหมดแล้ว ครับ สำหรับเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ กะตามต่อเลยครับผมครับ บ่าวแหลมกะบ่เชื่อคือกันดอกว่า ครับ แนวทางที่คำนวณมาเนาะครับเนาะ ตามสถิติที่เฮ็ดมากะบ่เชื่อว่าจะบ่เข้าครับพี่น้องครับ งวดนี้ครับผมครับ มีสูตรที่เลขวิ่งยังบ่ทันหลุดครับพี่น้องครับ จะเลือกเอาสูตรนั้นเนาะครับเนาะ มาให้พี่น้อง FC กัน อ่ะ มาตามกันต่อเลยครับผม ฝากพี่น้อง FC ที่เข้ามากันแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยกันนำครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่ผิดหวังในงวดที่ผ่านมาครับ ต้องขอกราบประทานอภัย ตามกันต่อครับพี่น้องครับ บ่าวแหลมพารวยครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ชื่อกะเป็นตาครบอยู่เด้พี่น้องครับ หลายท่านอาจสิว่าหมดไปหลายเลยเด้บ่าวแหลมครับผม ครับ อันนี้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยอีหลีครับ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะครับ เวลาลงคลิปบ่าวแหลมบ่สามารถที่จะครับอธิบายให้พี่น้อง FC ครับผมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พี่น้องครับผมเป็นไปได้ก็แอดไลน์เข้ามาครับผมครับ ถามตัวต่อตัวเลย บ่าวแหลมสามารถที่จะอธิบายวิธีการเนาะครับเนาะครับ แนวทางและก็ครับการวิเคราะห์ตัวเลขครับผม ให้พี่น้องได้ครับผม สามารถส่งให้ได้เลยแหละครับ แต่ว่าครับทางยูทูบเวลาลงเฮาก็ต้องระมัดระวังนะครับเนาะ ครับ เฮ็ดได้เฉพาะสิ่งที่เฮ็ดได้เด้อพี่น้อง ครับ ตามกันต่อเลยครับผมกับลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับ ในงวดที่จะถึงครับพี่น้อง ครับ จะเป็นวันพุธ พุธที่ 29 ครับ ตุลาคมเนาะครับเนาะ 2568 ครับผม ครับพี่น้อง FC ครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ครับ สายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะ ครับ เด่น 9 ให้คือเก่าครับผม ครับ ดังนั้นเลข 9 ยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้อง ครับ เลข 9 ยังอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ ครับ สายวิ่งสายรูดครับผม ครับ บ่ควรพลาดเลยแหละครับผม แก้มือกันพี่น้องครับ สำหรับบ่าวแหลมกะคำนวณให้พี่น้อง FC ถือว่าครับ คำนวณมาเติบหนึ่งแล้วพี่น้องครับ จั่งค่อยกล้ามาลงให้เนาะครับเนาะ ครับ มั่นใจได้ครับผม มั่นใจได้ ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ เลข 3 ตัวครับ เลข 3 ตัว บ่าวแหลมจะขออนุญาตลงให้พี่น้อง มื้อนี้เอาเป็น 2 ชุดครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลข 3 ตัวนะครับเนาะ ครับ ขออนุญาตให้เลข 4 ตัวก่อนชุดหนึ่ง 79 07 ครับ ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องเด้อครับผม อันโปรแกรมมันอัปใหม่ อาจจะบ่ทันคล่องมือปานใดครับ สำหรับเลข 3 ตัวครับผม เอา 4 ตัวไปกับ 3 ตัว อ่ะ ต่อกันเลยเนาะครับเนาะ 3 ตัวครับพี่น้อง บ่ควรพลาดครับผม 907 907 070 ครับ บ่หลายหางคือเก่าเลยพี่น้องครับ ถือว่าบ่ให้เยอะนะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม เลขสองตัว บ่าวแหลมจะจับให้สามหาง เน้นให้หางหนึ่งครับพี่น้อง ครับ 79 90 มาอีกแล้วครับพี่น้อง 07 ครับ ครับ สำหรับเนาะครับเนาะ แนวทางครับผม เน้นให้เลย ครับ เน้นให้ที่ 79 ครับพี่น้องครับ เน้นให้ที่ 79 ครับ สำหรับเนาะครับเนาะ ครับ ตัวกันอีกสองคู่กะบ่ควรพลาดครับพี่น้อง ครับ เด่นให้คู่หนึ่งเนาะครับเนาะ เลขน้อยคู่น้อยหางพี่น้องบ่ควรพลาดเลยแหละ สำหรับเลขครับผม สามตัวบ่าวแหลมก็จะเด่นให้ ครับ เด่นให้ที่ 907 นะครับเนาะ ครับ 907 ครับ ตัวกันก็คือ 070 เด้อพี่น้อง ครับ เลขสองหางหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ อย่าพลาดเลยครับผม ครับ บ่แม่นว่าเอาเฉพาะตัวที่บ่าวแหลมเด่นให้เนาะครับเนาะ ครับ อีกตัวบ่ได้เน้นก็อย่าลืมครับผม เส้นคือทรงเอียงๆ เนาะ ครับ เปลี่ยนสีเส้นจักนิดหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเอฟซีสิว่ามันเป็นจั่งใดบ่าวแหลมคือจั่งมักตั้งแต่สีแดงคักแท้ ครับ เป็นจั่งใดกันบ้างครับผม ครับ อย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ ครับ ฝากตัวเลขแนวทางเอาไว้ให้พี่น้องครับผมไปตามกันต่อกับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขน้อยคู่น้อยหางนี่ บ่าวแหลมเชื่อว่าพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ ตามกันแน่นอนครับผม ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะ ครับ ย้ำอีกครับผม บ่ควรพลาดครับพี่น้อง ครับ สายวิ่งสายรูดขอย้ำเนาะครับเนาะ ครับ บ่ควรพลาด สำหรับสูตรที่นำมาลงให้เลขวิ่งงวดนี้ครับผม ครับ ยังบ่ทันหลุดครับพี่น้อง ครับ ยังบ่ทันหลุดเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับ ก็ฝากพี่น้อง FC เอาไว้เหมือนเดิมครับผม ก็คือครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับฝากพี่น้อง FC ครับที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมครับผม ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะ สถิติจะมีเข้าและก็มีหลุดครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมาน ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนกันเนาะครับเนาะ ครับฝากพี่น้องกดติดตามไว้ครับผม อย่าลืมครับผม ครับรอรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแหลมจะลงให้พี่น้อง FC กันครับผม ครับบ่อยากให้พลาดครับผม ครับแนวทางของบ่าวแหลมนี่มีให้เสียวแน่นอนครับพี่น้อง ครับงวดว่างหั้นเสียวอีหลีครับ มันสุย มันเลยเสียวครับ สุยแบบเฉียดฉิวเลยแหละพี่น้องครับ แต่ชุดที่เข้าบ่ลงให้ เพราะว่ามันมีหกคู่เนาะครับเนาะ บ่มักครับ มาทั้งบนทั้งล่าง <laughs> ครับ ว่ากันไปนะครับเนาะ ต้องขอกราบประทานอภัยเอาไว้นำครับ บ่มักเลขหลายเว้ย เอาเลขหน่อยๆ นะครับเนาะ ครับ เด็ดๆ เน้นๆ งวดนี้ก็บ่มักเด้พี่น้องที่ลงให้หลาย แต่ว่าด้วยสถิติครับ งวดที่ผ่านมา คันบ่าวแหลมตัดสินใจเขียนให้กับสามคู่เนาะครับเนาะ <laughs> ก็สิเลยสิเข้าครับ ก็เลยมื้อนี้เลยลงให้เนาะครับเนาะ ถึงจะบ่มัก แต่ถ้าเลขแค่นี้มันเข้าก็ถือว่าครับ เป็นตาติดตามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ฝากกันเอาไว้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานทุกผู้ทุกคน บ่าวแหลมพารวย ขอลาไปก่อนครับ ดึกแล้วมื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม